สวัสดีครับเพื่อนๆ สมาชิก ห้องหวยสูตรเลขเด็ดจาก เฟซบุ๊ค ทุกๆท่านครับ วันนี้เรามาดูนะครับเป็นสูตรเลข วิ่งบนนะครับตัวเดียว สถิตินั้นอยู่นะครับที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า งวดนะครับ เก้า งวดเป็นสูตรที่ เดินนะครับสองงวด วันนี้นำมาเป็นนะครับข้อมูล และก็แนวทางให้กับเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่าน ได้นำข้อมูลนะครับไปวิเคราะห์ และก็พิจารณานะครับเพื่อประกอบการตัดสินใจนะครับในการนำไปหา เลือกซื้อรางวัลนะครับสลากกินแบ่ง รัฐบาลด้วยตัวของเพื่อนๆเองนะครับทุกๆสูตรแล้วก็ทุกๆข้อมูลนั้นเป็นเพียงการคาดคะเนนะครับ ความน่าจะเป็นของตัวเลขในเชิงคณิตศาสตร์เท่านั้นนะครับดังนั้นก็ขอให้เพื่อนๆทุกๆท่านนะครับควรที่จะใช้ วิจารณญาณนะครับของท่านในการรับชม และก็เลือกตัดสินใจนะครับในการเลือกใช้ข้อมูลด้วยตัวของท่านเองนะครับ ทุกๆสูตรทุกๆข้อมูลที่จัดทำขึ้นนั้นก็เพื่อสนับสนุนให้เพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับได้มีข้อมูล และก็แนวทางในการนำไปคิดและก็คำนวณนะครับเพื่อประกอบการตัดสินใจในการเลือกซื้อรางวัลสลากกินแบ่ง รัฐบาลเท่านั้นนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรเลขวิ่งบนตัวเดียวนะครับเริ่มเดินงวดแรกที่รางวัลเลขท้ายสามตัวบนศูนย์หนึ่งเก้านะครับทั้งสองสูตรนั้นชนกันที่เลขหนึ่งนะครับเป็นงวดแรกงวดที่หนึ่งนะ งวดที่สองนะครับสูตรที่หนึ่งวิ่งศูนย์นะครับสูตรที่สองวิ่งสามนะครับรางวัลเลขท้ายสามตัวบนออกเก้าศูนย์สามนะครับสูตรแรกเข้าศูนย์หลักสิบ สูตรที่สองเข้าหน่วยอ่าสามหลักหน่วยนะครับ งวดต่อมาได้วิ่งชนกันที่สองนะครับ เข้าหลักร้อยแล้วก็หลักหน่วยบนนะครับ และก็งวดที่สี่นะครับได้วิ่งแปดชนกันนะครับ รางวัลเลขท้ายสามตัวบนออกแปดเจ็ดสองเข้าแปดที่หลักร้อยบนนะครับ งวดที่ห้าสูตรที่หนึ่งวิ่งศูนย์นะครับสูตรที่สองวิ่งห้ารางวัลเลขท้ายสามตัวบนออกหกศูนย์ห้านะครับ สูตรที่หนึ่งวิ่งศูนย์เข้าหลักสิบบนสูตรที่สองวิ่งห้าเข้าหลักหน่วยบนนะครับ งวดที่หกนะครับสูตรที่หนึ่งวิ่งศูนย์สูตรที่สองวิ่งห้านะครับรางวัลเลขท้ายสามตัวบนออกห้าสามศูนย์นะครับสูตรที่หนึ่งวิ่งศูนย์เข้าหลักหน่วยบนนะครับสูตรที่สองวิ่งห้าเข้าหลัก ร้อยบนนะครับ งวดที่เจ็ดสูตรที่หนึ่งวิ่งห้านะครับสูตรที่สองวิ่งห้ารางวัลเลขท้ายสามตัวบนออกสี่ห้าสามนะครับเข้าที่เลขห้าหลัก สิบบนนะครับทั้งสองสูตร และก็สูตรที่เริ่มเดินเองนะครับสูตรที่เริ่มเดินเองก็คืองวดที่แปดนะครับได้วิ่งชนกันสองทั้งสองสูตรนะครับรางวัลเลขท้ายสามตัวบนออกแปดเจ็ดสองนะครับเข้าที่เลขสองหลักหน่วยบนนะอ่าทั้งสองสูตรเลยนะครับ เรามาดูสูตรและก็วิธีการคำนวณกันนะครับนะเพื่อนๆทุกท่านนะครับเริ่ม ที่งวดแรกเลยนะครับนะ ศูนย์หนึ่งเก้านะครับเราก็จะใช้งวด เก้าแปดสี่เก้าศูนย์หก นะครับ เก้าแปดสี่ เก้าศูนย์หก นะครับในการคำนวณนะครับรางวัลเลขท้ายสองตัวล่างเจ็ดหนึ่งนะครับ เจ็ดหนึ่ง รางวัลเลขหน้าครั้งที่หนึ่ง หกเจ็ดศูนย์ ครั้งที่สองนะครับ หกเจ็ดแปด รางวัลเลขท้ายครั้งที่หนึ่ง เจ็ดเก้าเจ็ด รางวัลเลขท้ายครั้งที่สอง ห้าห้าหนึ่งนะครับห้า ห้าหนึ่ง อ่านะครับ เรามาดูสูตรแรกนะครับสูตรแรกนะสูตรแรกนั้นจะใช้ตำแหน่งบวกนะครับก็คือใช้หลักร้อยบนนะครับสองครั้ง หลักสิบล่างหนึ่งครั้ง หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่สองหนึ่งครั้ง หลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่สองหนึ่งครั้งหลักร้อยเลขท้ายครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งนะครับจากนั้นบวกด้วยเลขห้าคงที่ เก้าบวกกันสองครั้งได้สิบแปดนะครับงวดแรกนะงวดแรกนะครับแปดบวกเจ็ดได้สิบห้า สิบห้าบวกหกได้ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกแปดได้ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าบวกเจ็ดได้สามสิบหก สามสิบหกบวกห้าได้เท่ากับสี่สิบเอ็ดนะครับสูตรแรกวิ่งตัวเดียวหนึ่งนะครับนะสูตรที่สองก็วิ่งหนึ่งเช่นกันนะครับ ตำแหน่งบวกของสูตรที่สองนะครับจะใช้ตำแหน่งหลักร้อยบนนะครับสองครั้งนะครับ หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่หนึ่ง อ่าหนึ่งครั้งนะครับ หลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้งหลักร้อยเลขท้ายครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้งหลักร้อยเลขท้ายครั้งที่สอง หนึ่งครั้งนะครับ บวกด้วยห้าคงที่เช่นกันนะครับ เก้าบวกเก้าได้สิบแปด ผลบวกสูตรที่สองนะครับแปดบวกหกได้สิบสี่ สิบสี่บวกศูนย์ได้สิบสี่ สิบสี่บวกเจ็ดได้ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกห้าได้ยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกห้าได้เท่ากับสามสิบเอ็ดนะครับทั้งสองสูตรได้วิ่ง อ่าเป็นเลขหนึ่งตัวเดียวชนกันนะครับอ่าทั้งสองสูตรนะงวดแรกนะครับวิ่งหนึ่งนะครับ อ่าเรามาดูงวดที่ผ่านมานะครับงวดที่ผ่านมานะครับสี่เจ็ดหนึ่ง เจ็ดแปดสอง สองตัวล่างหกเจ็ด สี่สามหนึ่ง เจ็ดสามเก้า เจ็ดสามเจ็ด เจ็ดสี่สอง สูตรแรกสูตรที่หนึ่งนะครับหลักร้อยบนสองครั้งสิบล่างหนึ่งครั้งนะครับหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่สองหนึ่งครั้งหลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่สองหนึ่งครั้งหลักร้อยเลขท้ายครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งบวกด้วยห้าคงที่ งวดที่ผ่านมานะครับสูตรแรกนะครับเจ็ดบวกเจ็ดได้สิบสี่ สี่บวกหกได้สิบ สิบบวกเจ็ดได้สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกเก้าได้ยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกเจ็ดได้สามสิบสาม สามสิบสามบวกห้าได้เท่ากับสามสิบแปดนะครับสูตรแรก ได้วิ่งแปด อ่ะสูตรที่สองก็ได้แปดเช่นกันนะครับ ตำแหน่งบวกใช้หลักร้อยบนสองครั้งเช่นกันนะครับหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้งหลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้ง หลักร้อยเลขท้ายครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้งหลักร้อยเลขท้ายครั้งที่สอง หนึ่งครั้งบวกด้วยห้าคงที่นะครับ เจ็ดบวกเจ็ดได้สิบสี่ สูตรที่สองนะครับงวดที่ผ่านมาผลบวกสี่บวกสี่ได้แปด แปดบวกหนึ่งได้เก้า เก้าบวกเจ็ดได้สิบหก สิบหกบวกเจ็ดได้ยี่สิบสามนะครับยี่สิบสามบวกห้าได้เท่ากับยี่สิบแปด ทั้งสองสูตรนะครับงวดที่แล้วชนกันที่เลขแปดนะครับทั้งสองสูตรนั่นเองนะครับก็เข้าไปที่หลักหน่วยบนนะครับ เรามาดูงวดนี้กันนะครับ เก้าหนึ่งห้าสี่เจ็ดแปด สองตัวล่างเก้าหนึ่ง ห้าสองหนึ่ง ห้าเก้าหก หก เก้าสอง สองเก้าหนึ่ง สูตรแรกหลักร้อยบนสองครั้งสิบล่างหนึ่งครั้งหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่สองหนึ่งครั้งหลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่สองหนึ่งครั้งหลักร้อยเลขท้ายครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งบวกได้ห้าคงที่นะครับ สี่บวกสี่ได้แปดนะครับแปดบวกเก้าได้สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกห้าได้ยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกหกได้ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดบวกหกได้สามสิบสี่นะครับสามสิบสี่บวกห้าได้เท่ากับสามสิบเก้า สูตรแรกได้วิ่งบนตัวเดียวเก้านะครับอ่ามาดูสูตรที่สองนะครับ ใช้หลักร้อยบนสองครั้งหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้งหลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้ง หลักร้อยเลขท้ายครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้งหลักร้อยเลขท้ายครั้งที่สอง หนึ่งครั้งบวกด้วยห้าคงที่นะครับ สี่บวกสี่ได้แปด ผลบวกของสูตรที่สองนะครับงวดนี้ได้เท่ากับแปดบวกห้าได้สิบสาม สิบสามบวกหนึ่งได้สิบสี่ สิบสี่บวกหกได้ยี่สิบ ยี่สิบบวกสองได้ยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกห้าได้เท่ากับยี่สิบเจ็ดงวดนี้ไม่ชนนะครับไม่ชนนะครับได้วิ่งเจ็ดนะครับสูตรแรกวิ่งเก้า สูตรที่สองวิ่งเจ็ดนะครับในงวดนี้นะครับไม่ชนนะเพื่อนๆทุกท่านนะครับอ่า ก็มีงวดชนแล้วก็งวดไม่ชนนะครับ สูตรแรกวิ่งบนตัวเดียวเก้านะครับสูตรที่สองวิ่งบนตัวเดียวเจ็ดนั่นเองนะครับอ่ามีงวดที่สองนะครับที่สูตรไม่ชนนะ มีงวดที่สองเท่านั้นนะครับที่สูตรไม่ชนกันนะครับแล้วก็งวดนี้นะครับนะที่สูตรไม่ชนกันนะครับก็คือเก้ากับเจ็ดนะครับ อ่า ชุดสรุปบนนะครับเราก็เน้นกันไปที่เจ็ดกับเก้าเช่นกันนะครับนะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับก็ดูเพื่อเพิ่มความมั่นใจนะครับนะ ก็อ่ะนำไปเป็นนะครับข้อมูลแล้วก็แนวทางนะเพื่อนๆทุกท่านนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้จบข้อมูลแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ